สวัสดีครับผมขอต้อนรับเข้าสู่ TRAP Channel นะครับ วันนี้แอตโตกลับมากันอีกแล้ว ก่อนอื่นขอบคุณนะครับ เนื้อหาทางคลิปนี้จากไทยแวนการ์ดขับก่อนเลย ซึ่ง <coughs> เห็นหน้านี้ก็น่าจะรู้แล้วครับว่าเราจะมาพูดถึงการ์ดชุด นี่ จริงๆมันควรจะพูด DBD ศูนย์สาม ก่อนนะ แต่ว่า บี ดี ดี บี ดี ศูนย์สาม แบบที่เป็น บี ที อ่ะยังไม่มา มันมาแต่ ซี พี และเขา spoil นี้ก่อนก็โอเค เอาเรื่องนี้มาพูดก่อนก็ได้นะครับ กับชุด DLBT ศูนย์หนึ่ง นะครับ ซึ่งเรียกง่ายๆ ให้เข้าใจกันง่ายๆ ก็คือบล็อกเงือก ต่อให้ปัจจุบันมันจะดูเป็นนักเรียนแล้วมันไม่ใช่เงือกก็ตาม แต่คนไทยจะชินกับคำว่าบล็อกเงือกแล้วกันนะครับบล็อกเนี้ยจากการที่เราเห็น spoil แล้วเนี่ย แน่นอนครับว่าเป็นบล็อกสุ่มอยู่แล้วนะครับ เพราะว่า spoil มันมาตุ้มเดียวเลย มันไม่เหมือน ซี พี ปกติเนี่ย ถ้าสมมติเป็นชุดธรรมดา เป็น ซี พี ก่อนเป็น บี ที อย่างเงี้ย มันจะมีมันจะรู้เลยว่าโอเค เดี๋ยวจะเป็นกล่องสุ่มนะ เดี๋ยวจะเป็น complete นะ แต่อันนี้คือมาตุ้มเดียวเลยนะครับ แล้วก็มาน่าเขาถ้าจำตารางไม่ผิดมาพร้อม บี ที เลย ซึ่งในคลิปนี้บอกก่อนว่าเราจะไม่อ่าน skill ให้ทุกตัวนะ มึงดูจำนวนก่อน โอ้โห เออ คือจะพามาดูแหละ เอาง่ายๆ แต่ว่าจะอ่านหัวหัวของตัวสายที่เขาให้มาทั้งหมดจะมีหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด ประมาณแปดนะครับ ประมาณแปดตัวที่เป็นเกรดสามที่คิดว่าลงแวนได้แล้วกัน ต้องพูดอย่างนี้แล้วกันนะครับ อ่ะ ไปดูกันเลยดีกว่าเพื่อเป็นการเสียเวลา อันแรกก่อนนะครับ ตัวแรกเนี่ยอ่าจะเป็นเกรดสามซึ่งจะมีความสามารถ auto เมื่อมันลงช่อง vanguard ด้วยการ ride ทับตัวมันเองก็คือ persona ตัวมันเองเนี่ย สามารถ counter blast หนึ่งหาตัวมุ่งสู่การเป็นไอสุดยอดไอดอลไม่เกินหนึ่งใบจากกองการ์ดคุณแสดงและนำขึ้นมือจากนั้นสลับกองการ์ดก็คือเอาง่ายๆครับ ถ้ามันลงรอบแรกมันไม่ได้อะไร มันต้องลงมันต้อง ride ทับตัวมันเองมันถึงจะได้ และมีเทคหนึ่งในช่อง vanguard เมื่อมันโจมตีฮิตนะครับจั่วหนึ่งเลือก rear guard ของคุณที่มีที่มี keyword คำนี้นะครับเอียเอียเอียคอลเลสนะครับน่าจะใช่นะเอียคอลเลสนะอ่ะอีก keyword คำนี้แล้วกันในชื่อหนึ่งใบบวกห้าพันตัวเนี้ยมันมันเก่งอยู่นะสำหรับเทคล่าง เพราะว่ามันแค่โจมตีฮิตแล้วก็จั่วเลยนะครับตีฮิตจั่วเลือก rear หนึ่งตัวบวกห้าพันก็อาจจะต้องเล่นกับการติดชื่อเนี้ยมีชื่อเนี้ยอยู่ในชื่อการนิดหนึ่งนะครับ ตัวต่อมาตัวนี้เดี๋ยวมีความงงแน่นอน ตัวนี้มันมี text auto ในช่อง vanguard เมื่อเริ่มต้น main phase คุณเลือกการ์ดจาก bind zone เราหนึ่งใบนำการ์ดใบนั้นขึ้นมือ ถ้าอ่าถ้าคุณนำขึ้นมือให้บายการ์ดจะบนสุดจากกองการ์ดคุณในสภาพหงายหน้าหนึ่งใบ อันเนี้ยแน่นอนครับ เมื่อเริ่มต้น main phase แปลว่าเรา stand and draw อะไรเรียบร้อยปุ๊บ แล้วก็เข้า ride phase แล้วก็เข้า main phase อ่าพอเข้า main phase ปุ๊บก็จะเริ่มให้หยิบขึ้น ทีนี้มันจะมีเทคปีกขาวกับปีกดำดูที่ปีกขาวก่อน ปีกขาวบอกว่าในช่อง continue ในช่อง vanguard ใน turn คุณ unit นี้บวก ห้าพัน บวกคีปีกดำใน turn คุณ unit ทั้งหมดของคู่แข่งลบ ห้าาพัน ทีเนี้ยไอ้ skill ปีกขาวปีกดำเนี่ยมันคืออะไร มันบอกว่า skill ปีกขาวอะทำงานต่อเมื่อใน bind zone เรา มีการ์ดที่เป็นเลขเป็นมีแต่การ์ดที่เป็นเกรดเลขคี่เท่านั้นก็คือ หนึ่ง กับ สาม นะครับ ก็คือถ้าใน bind zone มีการ์ดแค่ หนึ่ง กับ สาม เทคบนจะติด แล้วก็ สำหรับ skill ปีกดำจะทำงานต่อเมื่อมีแต่การ์ดเลขคู่ก็คือ ศูนย์ กับ สอง ศูนย์ สอง สี่ อ่ะอนาคตเผื่อมีเกรดสี่นะครับ ก็จะติดเอาง่ายๆ เราต้องทำยังไงก็ได้ ให้ใน bind zone เรามีแต่ เกรดที่เป็นเลขคี่กับเกรดที่เป็นเลขคู่ เราอยากได้ skill ฝั่งไหน เราอยากได้ skill ฝั่งบวก ห้าพัน บวกคีให้ตัวเอง หรืออยากได้ skill ลบ พลังของฝั่งตรงข้ามตัว ห้าพัน ทั้งหมด คนละ ห้าพัน ทั้งหมดนะครับ ก็ต้องพยายามจัดสรร bind zone ให้เป็นอย่างนั้น มันถึงบอกว่าคุณสามารถเลือกการ์ดไม่เลือกการ์ดจาก bind zone ขึ้นหนึ่งใบเนี่ย ขึ้นมือได้ ถ้านำขึ้นมือปุ๊บไอ้นี่นะครับ ก็ตามนั้น ทีนี้ตัวต่อมามี text active ในช่อง Vanguard once per turn counter blast หนึ่งเลือกเพลงที่หงายหน้าอยู่ใน order zone คุณหนึ่งใบร้องเพลงนั้น ความสามารถของเพลงนั้นจะทำงานและคว่ำการ์ดใบนั้น หลังจากออกผลความสามารถเสร็จแล้วนะครับ เลือกเพลงเนี่ยมันจะน่าจะเป็นการ์ดออเดอร์ครับที่อยู่บนมันบอกว่าที่อยู่บน order zone คุณ ก็ มันเป็นถ้าเข้าใจไม่ผิดเนี่ยมันจะเหมือนการ set order คล้ายๆพวก สีเทานะครับ และมีเทคหนึ่งเป็น text auto ในช่อง Vanguard เมื่อโจมตี ถ้า order zone คุณมีการ์ดคว่ำอยู่ สอง ใบ หรือมากกว่าเลือกเพลงที่หงายหน้าอยู่บน order zone คุณหนึ่งใบร้องเพลงนั้น จนจบการต่อสู้นั้นคู่แข่งไม่สามารถเลือกการ์ดที่มีความสามารถ พี จี หรือว่าความสามารถพิทักษ์อะลงช่อง guardian ได้นะครับ ก็อันนี้ถ้าเข้าใจไม่ผิดนะ ก็คือเล่นกับออเดอร์ไปเลยนะครับ ก็เป็นตัวที่เป็นตัวแบบมันเรียกว่าร้องเพลงอ่ะเออเป็นตัวที่ร้องเพลงนะครับ ก็ออเดอร์น่าจะเป็นบทเพลงที่เขาร้องได้ประมาณนี้ ตัวต่อมามี text active ในช่อง Vanguard อ่า soul blast หนึ่งนะครับทูฮา ทูฮาเทลูปี้อ่าน่าจะเป็น ตัวชื่อตัวนี้เลยนะครับ จนจบ turn unit นี้จะบวกหมื่นห้าและคู่แข่งไม่สามารถ intercept ได้ แล้วก็มี text active อันนึงในช่อง Vanguard soul blast หนึ่งเอเวนลาติงซับพาซับไฟนะครับ ดูการ์ดห้าใบบนสุดจากกองการ์ดคุณเลือก unit ไม่เกิน สอง ใบ call ลงช่อง rear guard ที่ไม่มีตัวอยู่ทิ้งการ์ดที่เหลือ แล้วก็ unit เหล่านั้นบวก ห้าพัน จนจบ turn ก็ ตัวเนี้ย เล่นกับติดชื่อแน่ๆแหละ ต้องมี อี สองตัวเนี้ย ต้องมีตัวที่มี สอง ตัวนี้อยู่ก็คือตัว Ruby กับตัว Sapphire นะครับ เล่นชื่อเขาเรียกอะไร ชื่ออัญมณีทั้งสองตัวนะครับ ก็เป็นอีกสายหนึ่งตัวต่อมา อันนี้อยู่ช่อง rear แล้ว มี text auto ในช่อง rear guard เมื่อ vanguard คุณลงสนาม bind unit นี้จั่วการ์ดหนึ่งใบนะครับ แล้วก็เมื่อการ์ดใบนี้ถูกบายจนจบอ่าจนจบ turn ถัดไปของคู่แข่งปีกขาวและปีกดำของการ์ดคุณจะทำงานทั้งสองอย่าง ตัวนี้มันทำให้ปีกขาวและปีกดำทำงานคู่ ปีกขาวและปีกดำปกติมันจะทำงานแค่อย่างใดอย่างหนึ่ง มันจะไม่ทำงานทั้งสองอย่างนะครับ ก็เล่นกับการบายก็จะเห็นได้ชัดเลย ตัวต่อมาตัวนี้ก็เป็นตัว rear เหมือนกัน ตัวนี้บอกว่าเมื่อคุณเล่นทูฮาเทรูบี้ถ้า vanguard ของคุณเป็นมาจิริก้าวีริต้าก็มาจิริก้ารีวิต้าน่าจะนี่ตัวคือตัวนี้อ่ะนะครับ unit นี้บวกหมื่นจนจบ turn ถ้าคุณเล่นออเดอร์คุณสามารถเล่นออเดอร์ได้เพิ่มหนึ่งครั้งด้วย อันนี้ก็แสดงว่าสายเนี้ยจะมีการ combo กับพวกออเดอร์ด้วยนะครับ ต้องบอกก่อนว่าเราไม่ได้อ่านทุกใบนะครับแอตโตก็ยังไม่ได้อ่าน spoil ลงนะ เพราะว่าไม่ได้ตาม clan สิ่งนี้ขนาดนั้นนะครับ ถ้าผิดยังไงขออภัยด้วย ตัวต่อมาตัวนี้เป็นตัว rear เหมือนกันที่เป็นเกรดสามเมื่อลงบนช่อง rear guard จากที่อื่นนอกจากมือก็คือลงจากไหนก็ได้ที่ไม่ใช่จากไอ้นี่นะอาหงาย dam หนึ่งและเลือก rear guard ของคุณในแถวแนวตั้งเดียวกับ unit นี้หนึ่งใบ stand แสดงว่าต้องมีใบยกแล้วทำให้มันลงได้ มีเทคหนึ่งนะครับ auto ในช่อง rear guard เมื่อโจมตี unit บวก ห้าพันจบการต่อสู้ เมื่อจบการต่อสู้นำ unit นี้ไปไว้ใต้กองการ์ดคุณอารมณ์เหมือนสไปบาร์เทอร์ลงมาได้นู่นได้นี่ แล้วก็ตีเสร็จก็หายไปนะครับ ตัวต่อมาอันนี้มี text ในช่อง van นะเป็นน่าจะเป็นสายแวมไพร์นะครับมันเป็นเผ่าแวมไพร์มี text auto นะครับเมื่อได้เช็คพบ ghost เผ่าผีที่เป็น normal unit นะครับก็คือเป็นอะไรก็ได้ที่เป็นไม่ใช่ trigger อ่ะคุณสามารถ call unit นั้นลงช่อง rear guard แถวหน้าที่ว่างอยู่ได้ ถ้า call counter blast หนึ่ง unit เนี้ยได้บวกหนึ่งก็คือเช็คเช็คเจอปุ๊บ ก็ call เลยแล้วก็ counter blast หนึ่งแล้วก็ได้บวกเลยนะครับ ประมาณนี้อันนี้สำหรับเกรดสามจะเห็นได้ว่าจะมีสายอ่าจะมีสายอันนี้หนึ่งนะครับ แล้วก็จะตัดอันนี้ทิ้งก็ทั้งหมดมีห้าสายอ่ะนะครับก็มีตัว support อันที่เหลือจะเป็นตัว support ทั้งหมด ทีนี้ขออนุญาตข้ามเลยมาดูที่ตัวของอ่า over trigger หลายๆคนน่าจะอยากรู้ over trigger เนี่ยเหมือนเดิมครับ ความสามารถเกิดใน turn เราเมื่อเราได้เช็คนะครับใน turn คุณ rear guard ทั้งหมดของคุณบวกใบละหมื่นนะครับ แค่นั้นเองนะก็ไม่ได้หวือหวาอะไรมาก แต่ทีเนี้ย อีเทคตัวเนี้ยคือเอาง่ายๆครับ ทุกตัวเทคเดียวกันหมดเลย ไม่ว่าจะเป็นอะไรก็ตาม มันอยู่ที่คุณเลือกเล่นจะเล่นสายไหนนะครับ มันคงมันจะมีไอดอลมีซอง มีปีก แล้วก็น่าจะมีแวมไพร์อะไรพวกเนี้ยเออเนี่ยอันนี้น่าจะปีกนะครับนะก็เลือกเอาเองหรือว่าไม่ได้ซีเรียสก็ไม่เป็นไรนะครับ เพราะว่าพวกนี้มันแล้วแต่ความชอบเลยระดับหนึ่งเหมือนกันนะและทีนี้ของจำเป็นมันเป็นหัวแรก็คือเรื่องของ พี จี นะครับเราจะ insert แต่ของที่มันเป็นของสามัญนะ หัว rare พี จี ก็จะมีห้า ห้าใช่ไหมหนึ่งอ่าอันนี้หนึ่งเป็นกระต่ายหนึ่งสองสามสี่ห้าไอ้สี่หนึ่งสองสามสี่นะครับใช่ไหมหนึ่งสองสามสี่ห้าโอเคห้าใบห้าใบสำหรับห้าสายก็อยู่สายไหนก็ตามนั้นครับนะหรือถ้าไม่ได้ซีเรียสก็ ใส่ตามที่ชอบได้นะครับก็ตามนั้นทีนี้ อยากให้ดูพวก art พิเศษนิดนึงเนี่ยของมันก็จะมีให้เยอะแยะนะ trigger ก็จะโห trigger แทบจะแบบตามสายเลยนะเพราะว่าใน starter มันก็มี trigger ใช่ไหมไอ้นี่มันก็มี trigger ให้อีกนะ trigger เพียบเลย นะครับ draw trigger เอ้ย critical trigger เอ้ยหรืออะไรอย่างเงี้ยมีให้ front เฟิร์นอะไรมีให้ heal heal มีกี่แบบวะเนี่ย heal แม่งอีกร้อยอีกสามแบบใน starter อีกแบบเป็นสี่แบบนะครับออดงออเดอร์ก็มีอย่างเงี้ยนะครับเลือก counter blast หนึ่งเพื่อเล่นการ์ดใบนี้จั่วหนึ่งเลือก unit ของคุณหนึ่งใบบวกห้าพันอะไรอย่างนี้เลือก unit ของคุณหนึ่งใบบวกห้าพันจนจบ turn อันนี้ก็เป็น common order นะครับก็ถือว่า เป็น ซับแม่งทุกสายอ่ะเออต้องพูดอย่างนี้และทีนี้ไฮไลท์ครับของชุดมันก็คือพวก art พิเศษนะครับ art พิเศษก็จะกลับไปเป็นเงือกอีกครั้งครับนี่เป็นเงือกหมดเลย นะครับก็กลับไปเป็นเงือกก็อย่างที่เราบอกครับว่ามันเป็นเป็น deck เป็นเป็นบล็อกเงือกก็ไม่ผิดนะครับเดี๋ยวจะกลับไปเป็นจะกลับไปเป็นมีหางเกือบหมดเลยนะครับ หลายๆตัวจะมีหางแล้วก็จะเป็นอันแรกจะเป็นมีหางใช่ไหมอันนี้จะเป็นเหมือนออกเป็นไอดอลไปเลยนะครับเป็น art แบบ stage นะครับเป็น stage ไปเลยแล้วก็จะมี art โรงเรียนนะครับถ้าเข้าใจไม่ผิดนะจะเป็น art อ่าเป็น full art ของโรงเรียนนะครับอ่าอันนี้ก็เป็นอีกส่วนหนึ่งก็โอ้โหเรียกว่า เอส พี แม่งบานตะไทยอ่ะเปิดหาแบบใครอยากได้ full เอส พี นี่มึงตายนะครับได้พูดคำเดียวว่ามึงตายนะ พี จี ก็มี เอส พี นะครับออเดอร์หลายๆใบก็มี เอส พี โอ้โหออเดอร์แม่งสวยชิบหาย นะภาพมันเต็มดีภาพมันเต็มนะครับบางใบสวยมากนะก็ สำหรับใครที่อยากเล่นสีชมพู อันนี้เราคุยกันอย่างแฟร์ๆและแฟรงๆเลยนะครับ มันคงเริ่มต้นที่หนึ่ง starter กับอีกสี่บล็อกโดยประมาณ เอออันนี้คือแค่เริ่มต้น ถ้าคุณอยากได้ full foil starter มันก็กลายเป็นสี่ starter กับอีกสี่บล็อก ถ้าคุณอยากได้ full เอส พี มันคงมากกว่านั้นมากๆอันนี้พูดตรงๆเลยถ้าดูจากอันเนี้ย โอ้โหบอกเลยครับว่ามหาศาลแน่นอนแต่วงเล็บว่าแต่ มันไม่ได้ออกบ่อยถ้าปีหนึ่งออกครั้งหนึ่งก็พอๆกับคุณเล่นสีเหลืองและคุณตามทุกชุดเพราะสีเหลืองนะปัจจุบันอย่างเงี้ยก็มีหนึ่ง starter ทุกวันนี้ก็ปาไปสอง ซี พี กับหนึ่ง บี ที และกว่าชุดนี้จะออกอ่ะมันก็หนึ่ง starter กับสาม ซี พี กับอีกสอง B กับอีกสาม บี ที นะครับก็คือโดนไปเจ็ดชุดแปดชุดเหมือนกันแต่อันนี้มันโดนแค่ชุดเดียวหนักๆเลยก็ตามความชอบครับใครชอบสีนี้ก็เชิญเล่นกันได้นะครับประมาณนี้ครับผมสำหรับคลิปนี้เนาะก็อย่างที่เราบอกครับเราคงรีวิวไม่หมดเพราะมันเยอะนะครับอันนี้มาพูดถึงคร่าวๆแล้วก็มาให้ดูของในชุดกันมากกว่านะครับวันนี้ไปแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าของเราวันนี้ไปแล้วสวัสดีครับ